เทคนิคเทรด 1 นาที เส้น EMA 20 บวก SMA 5 ถ้าเทรดทำกำไรแม่นๆ
สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับใครเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อที่เราจะได้ไม่พลาดความรู้และข่าวสารดีๆมาให้กับทุกคนได้เรียนรู้และทำกำไรกันได้เลยมือใหม่สามารถศึกษาเทคนิคและเอาไปทำตามฝึกฝนทำกำไรได้ทันทีครับการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนลงทุนนะครับและใครยังไม่มีบัญชีเทรดมีลิงก์สมัครบัญชีเทรดฟรีมีเงินทดลองให้เล่นฟรี 10,000 เหรียญสามารถเติมได้เรื่อยๆเลยนะครับใครที่สนใจเรียนรู้เทคนิคเทรดเพิ่มเติมสามารถมาเรียนรู้ที่กลุ่มไลน์ได้ฟรีตรงนี้เลยและในกลุ่มมีโค้ชไลฟ์สดพาเทรดทุกวันเลยครับ
โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาใช้เทคนิคนะฮะต่อจากตัว KC นะครับวันนี้มีการปรับการใช้งานนะครับเป็นตัว EMA 20 นะครับกับ SMA 5 เอามาประกอบการใช้ดูนะครับเดี๋ยวเรามาเพิ่ม indicator การใช้งานกันได้เลย วันนี้นะครับเราจะใช้ด้วยกันทั้งหมด 4 ตัวนะครับก็เข้ามาที่ตัวแพลตฟอร์มของ 8xTrade นะครับมาที่ตัวแรกตรงนี้ตัว indicator กดขึ้นมา มาที่ตัว Popular นะครับเลื่อนลงมาอันดับแรกจะเพิ่มเป็นตัวจุดไข่ปลากันก่อนเลยนะครับตัว Parabolic SAR กดขึ้นมาได้เลยครับ สำหรับตัวไข่ปลาเหมือนเดิมนะครับใช้เป็น 0.12 แล้วก็ 0.2 นะครับเอาไว้ดูแนวโน้มเทรนของกราฟนะครับต่อมานะครับมาที่ตัว Indicator มาที่ตัว Popular นะครับ แล้วก็มาที่ตัว Moving Average หรือเส้นค่าเฉลี่ยนั่นเองนะครับกดขึ้นมาได้เลย เราจะใช้เป็นตัว SMA 5 ก็ใส่เลข 5 ลงไป เป็นตัว SMA นะครับ ผมก็จะเลือกเป็นสีเหลืองนะครับ แล้วก็เลือกขนาดของเส้นตามใจชอบได้เลย เสร็จแล้วเราก็กดใช้งานนะครับ ก็จะได้ตัวเส้น SMA นะครับ ในการดูแนวโน้มเทรนของกราฟนะครับ ได้มา 2 ตัวแล้ว เหลืออีก 2 ตัวนะครับ ตัวที่ 3 มาที่ตัว Popular นะครับ มาที่ตัวเดิมเลยนะครับ Moving Average กดขึ้นมาได้เลยครับรอบนี้นะครับเราจะใช้เป็นเส้น 20 นะ แล้วให้เลือกตรงนี้นะครับเป็นประเภท EMA ผมจะเลือกเป็นสีน้ำเงินตรงนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็กดใช้งาน อันนี้ก็จะเป็น 2 เส้นแล้วเนาะมี SMA 5 กับ EMA 20 นะครับ ต่อไปเป็นตัวสุดท้ายนะครับ เป็นตัว KC มาที่ตัว Indicator นะครับ พิมพ์ค้นหาด้านบน KC นะครับ ตัว Keltner Channel ตัวนี้นะครับ เราก็กดขึ้นมาได้เลยสำหรับค่า KC เนี่ยนะครับ ก็จะใช้ค่า period นะครับ ใช้ค่า 20 เนาะ ตัว offset ใช้ค่า 5 เป็นประเภท EMA นะครับ ก็คล้ายๆกับตัวเส้น SMA กับ EMA ที่เราตั้งค่ากันใช่ไหมเรากดใช้งานกันดูนะครับ จะเห็นความแตกต่างกันก็คือ SMA นะครับ 20 เนี่ยนะครับ มันจะทับกับเส้นกึ่งกลาง แต่ว่ามันจะไม่ทับ 100% เนาะ แต่ว่าเป็นที่ ราคาใกล้เคียงกันมากเลยนะครับ เป็นเส้นกึ่งกลาง 20 ของตัว KC นะครับ จริงๆก็สามารถใช้นะครับตัวเส้น EMA 20 นะครับแทนค่ากึ่งกลางของ KC ได้เหมือนกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูหลักการในการเข้าเทรดเทคนิคนี้กันเลยครับโอเคออเดอร์แรกนะครับก็จะอยู่ที่แท่งเทียนแท่งนี้นะครับ สังเกตนะครับแท่งเทียนแท่งนี้นะครับ มีการวิ่งข้ามนะครับ3เส้นแล้วนะ วิ่งข้าม 3 เส้น เป็นตัว SMA 5 EMA 20 นะครับ แล้วก็เส้นกึ่งกลางตัว KC นะครับ จุดไข่ปลาอยู่ใต้แท่งเทียนนะครับ ก็มองแนวโน้มนะครับที่กราฟจะวิ่งขึ้นนั่นเอง พอเข้าเงื่อนไข 2 ข้อเรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการเปิดออเดอร์ซื้อขึ้นในแท่งถัดไปนะครับ เรียบร้อยนะครับออเดอร์ buy ก็วิ่งขึ้นมาปิดเขียวชนะไปสวยงามนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเงื่อนไข sell กันต่อเลยสำหรับเงื่อนไขการ sell นะครับ สังเกตที่แท่งเทียนแท่งสีแดงตรงนี้ มีการวิ่งข้ามนะครับทั้ง 3 เส้นเลย เป็นตัว SMA 5 นะครับข้ามลงมานะครับ แล้วก็ EMA 20 เส้นกึ่งกลาง KC ลงมาปิดอยู่ใต้ทั้ง 3 เส้นตรงนี้นะครับ แล้วก็จุดไข่ปลาอยู่ข้างบนแท่งเทียนก็มองแนวโน้มนะครับที่กราฟจะวิ่งลงนั่นเองอ่ะเราก็ทำการเปิดออเดอร์ซื้อลงในแท่งถัดไป ก็ลงมาปิดเป็นแท่งสีแดงชนะไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขในการเข้าเทรดง่าย ๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างจริงในการเข้าเทรดเทคนิคนี้กันเลยครับ โอเคสำหรับออเดอร์แรกนะครับ วันนี้เราก็มาทดสอบกันที่ตลาด OTC นะครับ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์เนาะก็อันนี้เป็นกราฟ EUR USD นะครับ ตลาด OTC นะครับ ก็ตรงนี้เห็นไหมตัวแท่งเทียนนะครับ มีการวิ่งข้ามทั้ง 3 เส้นนะครับ เป็นเส้น SMA 5 แล้วก็ EMA 20 นะครับ จุดไข่ปลาอยู่ใต้แท่งเทียนก็มองแนวโน้มนะครับ ที่กราฟจะวิ่งขึ้นนั่นเองอ่ะนะครับ รอปิดแท่งเทียนตรงนี้นะครับ เราก็จะเปิดออเดอร์ปุ่มตรงนี้นะครับ ซื้อขึ้นในแท่งเทียนถัดไปนะครับ ให้สังเกตเวลาตรงนี้นะครับ ถ้าวิที่ 31 เนี่ย ผมจะกดออเดอร์ซื้อขึ้นนะครับ หรือสังเกตวินาทีที่มุมขวาด้านล่างนะครับ จะเป็นลายวินาทีวินาทีที่ 59 ผมก็จะเปิดออเดอร์ซื้อขึ้นนั่นเอง โอเคนะครับ ก็มาลุยซื้อออเดอร์ซื้อขึ้นกันนะครับ 31 เรียบร้อยนะครับทำการกดออเดอร์ซื้อขึ้นมานะครับ เราก็จะได้ราคาเปิดแท่งเทียนตรงนี้นะครับ เป็นเส้นปะสีเขียว คาดการณ์ว่ากราฟจะวิ่งขึ้นนั่นเอง โอเค เข้าสู่โค้งสุดท้ายนะครับ ราคาค่อนข้างปิ่ม เราก็ต้องเตรียมทบไม้กันไว้ด้วยนะครับ 3 2 1 นะครับทำการเปิดออเดอร์ทบไม้ 2 ขึ้นมานะครับ เพราะว่าเนื่องจากไม้แรกนะครับ เราคาดการณ์ว่ากราฟจะวิ่งขึ้น แต่ตัวกราฟเนี่ยลงมาปิดเป็นแท่งสีแดงนะครับ เราจึงต้องเปิดไม้ 2 นะครับ เพื่อย้ำ buy ซื้อขึ้นไปอีกครั้งนะฮะ ตอนนี้ก็รอลุ้นเวลาอีกประมาณ 40 กว่าวินาทีนะครับ ก็จะรู้ผลลัพธ์ตรงนี้กัน โอเค เหลือไม่ถึง 10 วินาทีแล้วนะครับ กราฟก็พุ่งขึ้นมาเขียวสวยงามเลยนะครับ 3 2 1 นะครับ ก็ปิดชนะไปสวยงามนะครับ โอเค ออเดอร์แรกนะครับ บวกมา 4,515 บาท
ตอนนี้ผมมีเปิดกลุ่มเทคนิคลับนะครับ โดยกลุ่มเทคนิคลับจะเป็นกลุ่มไลฟ์สดเทรดทุกวันเลยนะครับ วันละประมาณ 3-4 รอบต่อวันนะครับ ใครที่อยากจะมาเทรดกับผมด้วยกันนะครับ ก็อย่าลืมกดเข้ากลุ่มมาได้เลยนะครับ สแกน QR code นะครับ หรือจะกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้เข้ากลุ่มกันมาได้เลยนะครับ มีไลฟ์พาเทรดทุกวันเลยนะครับ ทั้งเสาร์อาทิตย์ด้วย รีบเข้ากลุ่มมาได้เลยนะครับ เข้ามาศึกษากันก่อนนะครับ ว่ามันใช่สำหรับตัวคุณหรือเปล่านะ ถ้าแอดมินถามนะครับว่ารู้จักกลุ่มนี้มาจากไหน ให้บอกเขาไปว่าจากโค้ช JTP ครับ
โอเคนะครับ ก็มากันต่อตรงนี้เป็นออเดอร์ sell นะครับ ก็รอปิดแท่งเทียน แล้วก็ทำการเปิดออเดอร์ซื้อลงนะครับ เพราะว่าจุดไข่ปลานะครับ ก็อยู่ข้างบนตัวแท่งเทียนนะครับ ก็เลยตัดสินใจเปิดออเดอร์ซื้อลงมานะครับ แต่ว่าตรงเนี้ยนะครับยังไม่ได้เข้าเงื่อนไข 100% นะครับ ถ้าสังเกตดีๆนะครับ ราคาเปิดแท่งเทียนตรงเนี้ยนะครับ มันค่อนข้างนะครับที่จะอยู่นะครับ ไม่ได้วิ่งข้ามเส้นสีเหลืองนะครับ คือเป็นเส้น SMA 5 นั่นเอง ตรงเนี้ยนะครับก็รีบร้อนเข้าไปหน่อยนะครับก็เห็นแบบมันปิ่มๆเนาะช่วงแบบมันใกล้ปิดแท่งนะฮะไม่เป็นไรนะครับ เราเข้าออเดอร์มาแล้วนะครับ ก็จะเตรียมทบไม้ 2 ลงมานะครับ ตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณ 20 กว่าวินาทีนะครับ โซนด้านบนเนี่ยผมก็มองเป็นตัวแนวต้านนะครับ ก็มีโอกาสจะกลับตัวซื้อลงได้นะครับ ตอนนี้ก็ซื้อลงมาไม้แรกใช่ไหม เราก็เตรียมเปิดทบไม้ที่ 2 กันนะครับ ตอนนี้ก็เหลือ 5 วินาทีนะครับ เหลือ 3 2 1 นะครับ ย้ำ sell ลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าถ้าไม้แรกเราปิดแพ้ใช่ไหม เราก็ต้องมีการทบไม้ซื้อลงแบบนี้นะครับ อย่างตรงนี้จุดไข่ปลาเนี่ยนะครับ มันก็ยังอยู่ข้างบนตัวแท่งเทียนนะครับ ก็มองแนวโน้มนะครับที่กราฟเนี่ยยังวิ่งลงได้อยู่ โอเค เข้าสู่โค้งสุดท้ายนะครับ โอ้โห วันนี้วินไม้ 2 ดีมากๆเลยนะฮะ 3 2 1 นะครับ เรียบร้อยนะครับ ไม้ที่ 2 เราก็ปิดวินกันมาอีกแล้วนะครับ โอเคครับสำหรับออเดอร์รอบนี้นะครับ เป็น sell ของจริงแล้วนะครับ อันนี้เป็นคู่ GBP USD OTC กันนะครับ รอบนี้ของจริงก็คือการที่ตัวแท่งเทียนนะครับ วิ่งข้ามทั้ง 3 เส้น ลงมากินไข่ปลาข้างล่างแบบนี้นะครับ ไข่ปลาตรงนี้นะครับ จะย้ายขึ้นมาข้างบนก็จะเป็นแนวโน้มนะครับ ที่กราฟจะวิ่งลง แล้วตรงนี้นะครับ กราฟเนี่ยมันวิ่งอยู่ในกรอบด้วยนะครับ นี่มันวิ่งอยู่ ใกล้โซนแนวต้านนะครับ แล้วมันก็ย่อตัวลงนะครับ มีแนวโน้มนะครับที่จะลงมา test แนวรับที่ด้านล่างตรงนี้นะครับ พอเข้าเงื่อนไขเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะทำการเปิดออเดอร์ sell ซื้อลงในแท่งเทียนถัดไปกันนั่นเองนะครับ 3 2 1 นะครับ ก็ทำการเปิดออเดอร์ซื้อลงมากันแบบนี้นะครับโอเคนะครับ พอเข้าเงื่อนไข 100% แบบนี้นะครับ มารอดูผลลัพธ์กัน โอ้โห เข้าสู่โค้งสุดท้าย 10 วินาทีนะครับ ตอนนี้กราฟปิ่มอีกแล้วนะครับ ตรงนี้ยังไงนะครับ เทลงมาแล้วนะครับ 3 2 1 โอเค นะครับ ก็ปิดชนะไม้ 1 รอบนี้ไม่ต้องทบไม้กันเลยนะครับ ชนะกันมาสวยงาม โอเค ไปกันต่อนะครับ ตรงนี้ก็เข้าเงื่อนไข order sell มีการวิ่งข้ามทั้ง 3 เส้นลงมานะครับ โอเคนะครับ พอเข้าเงื่อนไขแบบนี้นะครับ เราก็จะทำการเปิดออเดอร์ซื้อลงในแท่งถัดไปนะครับ ก็เตรียมตัวนะฮะ 3 2 1 นะครับทำการเปิดออเดอร์ซื้อลงกันนะครับ ตรงนี้เห็นไหมจุดไข่ปลานะครับ มันยังอยู่ข้างบนนะครับ ก็มองแนวโน้มที่กราฟจะวิ่งลงกันนั่นเอง โอเค ตอนนี้ก็โค้งสุดท้ายนะครับ 10 วินาที ทุกครั้งการเทรดนะครับ เราต้องเตรียมไม้ทบกันไว้ด้วย นี่เห็นไหมกราฟอยู่ๆก็ดีดขึ้นมา 3 2 1 นะครับ จะได้ทบไม้ให้ทันนะครับสำหรับใครที่เป็นมือใหม่เนี่ยนะครับ พอเหลือเวลาสักประมาณเข้าสู่ประมาณสัก 30 วินาทีสุดท้ายนะครับ ก็ให้เตรียมเปิดหน้าต่างใหม่เตรียมทบไม้กันไว้ด้วยนะครับ เพราะว่ากราฟเนี่ยบางทีเนี่ยมันเหลือประมาณ 1 วิสุดท้ายเนี่ยมีการสวิงกลับขึ้นมาก็มีนะครับ จะได้ทบไม้ทันนะ เวลาปิดแพ้ไม้แรกเนี่ยเห็นไหมเราก็จะเปิดไม้ 2 ทบลงมานะครับ อย่างตรงนี้ทบลงมาเนี่ยนะครับ ก็รอลุ้นกันอีก 30 วินาทีนะครับ ก็จะรู้ผลลัพธ์กัน 5 4 3 2 1 นะครับ เรียบร้อยก็ปิดชนะกันมาสวยงามนะครับ บวกมา 4,513 บาทนะครับ โอเคนะครับ โอ้โห เทคนิคนี้มันวินดีเหลือเกินนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาจัดออเดอร์ซื้อลงกันต่อนะฮะ เพราะว่าลองทดสอบกันดูซินะครับ เทรดสัก 5 ออเดอร์นะ ตอนนี้ชนะมา 4 ออเดอร์แล้วนะครับ มากันที่ออเดอร์ที่ 5 กันต่อนะครับ ตรงนี้ก็ แท่งก่อนหน้าเนี่ยเห็นไหมว่ามันเข้าเงื่อนไขนะครับ เห็นไหมมีการวิ่งข้ามทั้ง 3 เส้นเลย โดยปกติแล้วเนี่ยเราก็จะเปิดออเดอร์ซื้อลงกันที่ราคาประมาณตรงนี้ใช่ไหมแต่ตอนนี้เรามาเห็นตอนที่กราฟเนี่ยมันวิ่งมาแล้วนะครับแล้วเราก็ตอนนี้กราฟมันเด้งสวนขึ้นมา แปลว่าราคาดีกว่าราคาเปิดนะครับ ตอนนี้ก็คือนะครับเราก็จะเข้าที่แท่งถัดไปนะครับ เป็นไม้หนึ่งของเรานะครับ ก็จะทำการเปิดออเดอร์ซื้อลงกันโอเคนะครับ ก็มาเตรียมเปิดนะครับ 3 2 1 นะครับทำการเปิดออเดอร์ซื้อลงมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็มาดูผลลัพธ์ตรงนี้กัน โอเคนะครับ ตอนนี้เข้าสู่ช่วงไม่ถึง 10 วิแล้วนะครับ กราฟปิ่มมาก 3 2 1 โอ้โห ขึ้นมาปิดแพ้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราเตรียมทบไม้กันนะครับ โอเค ก็เปิดออเดอร์ทบไม้ลงมานะครับ เพราะว่าตรงนี้นะครับก็ยังเห็นว่าเป็นโซนแนวต้านอยู่นะครับ มีแนวต้านนะครับ ก็เลยทำการเปิดไม้ 2 ลงมานะครับ เพราะว่ากราฟตอนนี้เห็นไหมถึงแม้ไข่ปลาเนี่ยมันจะลงไปข้างล่างแล้วใช่ไหมแต่ว่าเนี่ยถ้าสังเกตดีๆนะครับ มันจะเป็น high เก่าตรงนี้นะครับ ที่บริเวณโซนเนี้ยก็เลยยังตัดสินใจเข้าออเดอร์ทบไม้ซื้อลงกันอยู่นะครับ ตรงนี้ โอเค ตอนนี้ก็เหลืออีกประมาณ 20 กว่าวินาทีนะครับ พอเข้า sell ลงมากราฟก็ลงมาแท่งแดงสวยมากๆเลยนะครับสำหรับออเดอร์นี้ 3 2 1 นะครับ เรียบร้อยออเดอร์ที่ 5 ของเราก็ win โอเค ก็มาสรุปผลกันนะครับ เทรดไปทั้งหมด 5 ออเดอร์ด้วยเทคนิคนี้นะครับ ก็ผลลัพธ์ออกมานะครับ เป็นที่น่าประทับใจนะฮะ ก็ win ดีนะครับ win ไม้ 1 ไม้ 2 ส่วนใหญ่เนี่ย win ไม้ 2 บ่อยมากๆเลยนะครับ ถ้าใครอยากเอา safe safe พอร์ตนะครับ ก็ไปเริ่มที่ไม้ 2 ได้นะครับสำหรับเทคนิคตัว EMA 20 กับ SMA 5 นะครับ จริงๆ สามารถใช้แทนค่า KC ได้เลยนะครับ ปกติค่า KC เนี่ย ก็จะมีการตั้งค่าตัว Indicator เป็นค่า 20 กับค่า 5 อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเส้นกึ่งกลางของตัว KC เนี่ย มันคือค่าเฉลี่ย EMA 20 แล้วตรงเนี้ยเรามาใช้เป็นตัวเส้น moving average นะครับ ซึ่งเป็นตัว EMA 20 เหมือนกันนะครับ ก็สามารถใช้ตัวนี้ได้นะครับ จริงๆ ใช้แค่ 3 ตัวก็ดูได้นะครับ มีตัว EMA 20 SMA 5 แล้วก็จุดไข่ปลานั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็สามารถทำกำไรไปได้อยู่ที่ 1312 บาทนะครับ ก็ใช้เทรดเวลาไม่ถึงชั่วโมงนะครับ ก็เก็บกำไรหลักหมื่นได้แล้วนะฮะสำหรับมือใหม่นะครับ ก็เรียนรู้ฝึกฝนทดลองเทรดกันก่อนนะครับ เพราะว่าทุกเทคนิคก็ไม่มีเทคนิคไหนนะครับ ที่จะเอาชนะตลาดได้ 100%ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีบัญชีเทรดนะครับ มีลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปวิดีโอและโพสต์ที่ปักหมุดเลยนะครับสำหรับใครที่มีคำถามหรือข้อสงสัยตรงไหนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอ หรือจะกดลิงก์เข้ากลุ่มมาเรียนรู้กันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่กดติดตามไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไป สวัสดีครับ